มีคำถามค่ะจากคุณผู้ชมเข้ามาว่าอาจารย์เนี่ยงั้นหนูกินแกงได้ไหมหรือว่าสามีนุ้ยเนี่ยค่ะพอรู้ว่าขมิ้นชันดีตำใหญ่เลยเอามาตำทำน้ำพริกใหญ่เลยนุ้ยก็อือหือแล้วจะต้องกินไปในปริมาณเท่าไหร่ล่ะถึงจะร่างกายเนี่ยนำไปใช้แล้วมีคุณประโยชน์กับสุขภาพร่างกายของเราอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์งั้นให้อาจารย์อธิบายเรื่องของการดูดซึมของตัวขมิ้นชันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อือหือ
คือจริงๆแล้วต้องบอกคุณนุ้ยว่าอย่างนี้ สายพันธุ์ที่เหมาะสมที่จะให้ปริมาณสารสำคัญ
อ๋อ ค่ะ
การที่เราจะไปรับประทานในแกงในอาหารอื่นๆ
ค่ะ
มันยากต่อการกำหนด
อืม
เพราะว่ามันเริ่มมีตัวแปรตั้งแต่ตั้งแต่สายพันธุ์
อ่า
มาถึงกระบวนการที่ process ในกระบวนการนี้ตัวนี้หายไปไหม
อ๋อสารสำคัญที่จะช่วยดูแลร่างกายของเราหายไปไหม
หายไปไหม
อ่า
จากความร้อนไหม หรือจาก
อะไรก็ตาม
อุณหภูมิอากาศการเก็บรักษา
อืม
ผลิตภัณฑ์มันมีผลหมด
อือฮึหนุยมีนี่เลย
อืม
ตัวพริกไทยดำ
ใช่
อืม
พริกไทยดำเนี่ยจะมีสารเขาเรียกว่าเป็นเพปเปอรีน
ค่ะ
คือตอนนี้เป็นสารที่เขาชอบหลายๆที่เนี่ยชอบเอาไปผสมกับกับสมุนไพรตัวอื่นๆ เพื่ออะไร เพื่อ induce หรือเขาเรียกว่าเป็น enhancer
อ่า
เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพของสารนั้นๆ
การดูดซึม
ซึ่งเพปเปอรีนเนี่ยไปช่วยเมตาบอลิซึมเหล่านี้
และอย่างที่อาจารย์ได้วิจัยตัวคุรุคุมีนแล้วเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้
อันนี้ในที่ที่เราทำเนี่ยเราทำในระดับเซลล์มันก็เห็นได้แล้วว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะละลายแล้วก็ซึมเข้าไปในเซลล์ได้
ค่ะ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวคุรุคุมีนเองเนี่ยเมื่อคุณผู้ชมรับประทานไปแล้วเนี่ยรับรองว่าสามารถที่จะดูดซึมและนำไปใช้เสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับคุณผู้ชมได้นั่นเองค่ะ